ลัคนาราศีพฤษภเรื่องควรระมัดระวังเมื่อพระศุกร์เข้าพระเสาร์เล็งช่วงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นับต่อจากนั้นไปอีก ยี่สิบห้า วันครับดาวแรงนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยมาอยู่กับราหูด้วยนะคู่มิตรใหญ่ มันส่งผลเรื่องที่ดีเรื่องของการงานเรื่องของการเงินที่ดีมีโชคมีลาภเพียงแต่ดาวมันเล็งอยู่กับเรือนพันธุครับช่วงนี้ระมัดระวังบางทีใจใหญ่ใจฟูนิดนึงมันอารมณ์อาจจะร้อนแล้วก็การดูแลใส่ใจคนในญาติหรือวงศาคณาญาติหรือครอบครัวเครือญาติช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันได้ที่สำคัญนะ ก็ดาวพระศุกร์อาจจะอ่อนกว่านะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของการมีศัตรูคู่แข่งมีอริ หรือว่าคนไม่ถูกใจอะไรนิดหนึ่งครับช่วงนี้ทำตัวเด่นเกินไปก็ไม่ดีพยายามดูสภาพแวดล้อมด้วยแล้วก็เฉลี่ยความสุขกับคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับที่สำคัญเช่นเดียวกันช่วงนี้ก็ระมัดระวัง การผิดพลาดทางด้านการเงินนะครับเราทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆต้องดูแลให้ละเอียดรอบคอบนะครับเรื่องของสัญญงสัญญาต่างๆดูให้ดีนะครับระมัดระวังเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยส่วนหนึ่งก็จะมีคนมาเอารัดเอาเปรียบหรือว่าขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินนะครับระมัดระวังครับแล้วก็สัมพันธ์ถึงเรือนปัตตานีก็นั่นแหละครับการดูแลใส่ใจคนในบ้านแล้วก็แฟนครอบครัวดูให้ดีนิดนึง แล้วก็ใครที่โสดช่วงนี้ระมัดระวังนะครับมีคนเข้ามามักจะหวังผลประโยชน์หรือว่าการเงินจากคุณนะครับก็ตัวคุณเองด้วยนะช่วงนี้ก็ใส่ใจสุขภาพนิดนึงครับบางทีมันก็เป็นไม่มากหรอกครับมันเป็นเรื่องของความเครียดนะพระเสาร์มะเร็งนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภรู้ดวงก่อนย่อมวางแผนชีวิตได้ดีกว่าครับ